ด่วนๆมาแล้วรัฐบาลไทยชุดเต็มเจ้ฟองเบียร์ไผบ่ทันได้เห็นฝ่าวเบิงเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นอกจากก็มาพอกับแอดมินในวันศุกร์ที่ 27 มกราคมนอกจากก็ใกล้เข้ามาแล้วนอกจากกับโค้งสุดท้ายแอดมินก็ได้รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางคนดังรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของอาจารย์ไฝอาจารย์โกยบ้านไร่มะย่อมแดงแนวทางลุงนิ่นตกท้ายโดยแนวทางของเจ้ฟองเบียร์ชุดเต็มจ้าก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์ไฝกันก่อนเลยจ้ะอาจารย์ไฝพาเฮงรัฐบาลไทย 1 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งเพิ่งก็ได้ให้แนวทาง 3 โตเม็ดเดียวแดงๆนอกจากนั้นก็คือ 618 ต่อด้วยชุด 2 โต 20 68 และ 19เด้อพี่น้องเด้อ3 โตเม็ดเดียว 618 ต่อด้วยชุด 2 โตบนล่าง 20 68 และ 19 รัฐบาลไทยอาจารย์ไฝพาเฮงแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้ามักก็ไปหาจัด lottery กันเด้อจ้ามาเบิงต่อกันที่แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่กันต่อเด้อจ้ารัฐบาลไทย 1 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนที่หลัก5กับหลัก8เด้อพี่น้องเด้อหลัก5ก็มี52 56 57 และ59จ้ะหลัก8ก็มี82 86 87 และ89 วงให้เน้นๆหลัก5ก็คือ52 57 และ59วงเน้นหลัก8ก็คือ82เด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยชุด3โต352 386 และ082จ้ะต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างอาจารย์โกยก็ให้ตัวเด่นล่างที่หลัก8กับหลัก7นะจ๊ะหลัก8ก็มี81 83 84 และ 85 หลัก 7 มี 70 71 73 และ 75เด้อพี่น้องเด้อ วงให้เน้นหลัก 8 84 กับ 85 หลัก 7 เน้นไปที่ 70 และ 71เด้อพี่น้องเด้อ เด่นบน5กับ 8 เด่นล่าง 8 กับ 7 แนวทางอาจารย์โกยบ้านไร่ จดไปเบิ่งแคปไปเบิ่งกันเด้อจ้า วงให้เน้นๆแล้ว มักก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของมะยมแดงกันต่อเลยจ้ารัฐบาลไทย 1 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลัก0ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 02 08 03 และ 05 จ้า 02 08 03 และ 05 ต่อโดยชุด3โตให้ไปที่ 302 และ 308เด้อพี่น้องเด้อแนวทางมะยมแดงนำโชค ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของลุงนิ่นพี่น้อง รัฐบาลไทย 1 กุมภาพันธ์ซึ่งงวดนี้ลุงนิ่นเพิ่นก็ให้เด่นบนที่หลัก 6 กับหลัก 9เด้อจ้ะ เด่นบน 6 กับ 9 ชุด 3 โต 168 360 และ 394 จ้า ต่อด้วยชุด 2 ตัวบน 60 68 และ 94 ต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวล่างเนาะจ้าซึ่งเพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก 4 กับหลัก 8 เนาะจ้า2ตัวล่างก็ไปที่ 72 82 และ 84เด้อพี่น้องเด้อ 72 82 และ 84 แนวทางแอดลุงนิ่นจ้า มาเบิ่งต่อกันแนวทางสุดท้ายเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางที่ทุกคนรอคอยนะพี่น้อง แนวทางเจ้าแม่คนดังของเฮาเนาะจ้านั่นก็คือเจ้ฟองเบียร์นั่นเองเนาะจ้ารัฐบาลไทย 1 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งงวดนี้เจ้ฟองเบียร์เพิ่นก็ฟันให้ที่หลัก8เด้อจ้าสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้าหลัก 8 จุด2โตที่ให้มาก็คือ 80 87 และ 86 ต่อด้วยเม็ดเดียว 83 3โตเม็ดเดียว538 จ้า แนวทางเจ้ฟองเบียร์เห็นแล้วก็ฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถได้พี่น้องเด้อเจ้ฟองเบียร์ให้มาแล้วเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้เขาแทบทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะเจ้ฟองเบียร์บ่ค่อยพลาดเนาะจ้ะตามต่อเด้อพี่น้องเด้อ แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์ไฝอาจารย์โกยบานไรมาย่อมแดงแล้วก็ลุงนิ่นแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมเอามาให้เบิ่งแล้วพี่น้องก็เก็บไว้พิจารณากันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูล อย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุน การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์ไฝ อาจารย์โกยบ้านไร่มะยมแดง แอดลุงนินแล้วก็แนวทางของเจ้ฟองเบียร์ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง พี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุภูสุคนโชคดีเฮงๆปังๆรับทรัพย์ตลอดปี 2566 กันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า